สวัสดีครับผม SUTHAM จาก TKmusic นะครับวันนี้มามหกรรมงานเครื่องเสียงอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยว มานำเสนอ ในเซต ที่ทางผู้จัดนะครับ ประสานงานมาก็คือเบส8ดอกนะครับ แล้วก็อาร์เมเจอร์3ใบ วันนี้ใช้ขุมกำลัง TK 8000 นะครับ รุ่น 8000 นะครับ ขับ เบสทั้งหมด 8 ดอกนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ว่าตอนนี้ Channel A เรานะครับ ต่อ เบสทั้งหมด 8 ใบนะครับ แล้วก็ Channel B ของ TK 8000 นะครับขับ อาร์เมเจอร์ทั้งหมด 3 ใบนะครับ ซึ่งดอกของเราวันนี้ใช้ สุดยอดซับบูเฟอร์นะครับ จากเมืองพิษณุโลก ดอกเป็น สมัยนะครับลำโพงไทยสายพันธุ์แกร่งนะครับผมแล้วก็ตู้ กลางแหลมที่ได้รับความนิยมกันอันดับต้นๆของประเทศนะครับอาร์เมเจอร์นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูลักษณะการต่อนะครับ วันนี้ เราต่อ นี่นะครับ Channel A ตัวนี้นะครับ Channel A เนี่ย สัญญาณที่มาจากสาย multi-core เนี่ย เป็นเบสนะครับ Channel A นะครับต่อออกมานะครับซึ่งขนาดนี้ก็คือเราจะมีสายทั้งหมดอยู่ 4 เส้นนะครับนี่ครับ1 2 3 4 ซึ่งหมายความว่า ผมต่อเบสทั้งหมด 8 ใบพึ่ง 1 เส้นเนี่ยมี2คอ4คอนะครับก็คือใส่ได้ 2 ใบนะครับ ซึ่งก็ต่อเป็น 1 ใบนะครับ2 ใบ 3 ใบ 4 ใบ 5 ใบ 6 ใบ 7 ใบ แล้วก็ 8 ใบนะครับซึ่งเป็นคู่ บวกลบนะครับ ซึ่งนี่นะครับไล่สายให้ดูอันนี้เป็นสายสัญญาณที่มาจากเบสนะครับ4 เส้น ก็แตกออกมานะครับ ปลายสายนะครับ นี่ก็คือไป 1 เส้นเนี่ยไป2ตู้นะครับ นี่2ตู้นะครับ แล้วก็อีก1เส้นนี้นะครับ ไปอีก2ตู้นะครับนี่2ตู้นี้นะครับ ก็2และ4แล้วนะครับ แล้วก็ มาเส้นนี้นะครับ ที่มาจาก4เส้นที่ผ่านมาเหมือนก็อีก2ตู้เป็น6แล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับลักษณะการต่อสายสัญญาณของเราก็นี่อีก2ตู้ก็เป็น8นะครับ แล้วก็ไล่สายมาจากสายสัญญาณเสียงกลางของ Channel B นะครับ เนี่ยครับที่ใส่ Armature 3ใบนะครับ ก็จะเป็น เส้นนี้นะครับ ต่อเข้ามา Armature นะครับ1คู่นะครับ2คู่3คู่ก็คือ3ใบนะครับ ซึ่งลักษณะของ Armature อย่างที่รู้กันมันเล่นแบบ2ทางนะครับ ใน1ตู้มีทั้งหมด เสียงกลาง3ดอกนะครับ แล้วก็มีเสียงแหลมอีก2คือ1ใบมีดอกทั้งหมด5ดอกนะครับขับแบบ2ทาง ซึ่ง TK 8000 ขับ Armature ได้3ใบหมายความว่าลักษณะของ Impedance รวมมาทั้งหมดเนี่ย15 ดอก นะครับ ที่ขับที่ TK 8000 ใช้ขับเองนะครับ ก็ไล่สายมานี้นะครับ ก็นี่ครับ2เส้นออกมาก็เป็น เนี่ยครับ3ใบนะครับ ซึ่งวันนี้ เรานำเสนอในรูปแบบ ที่ ใช้ในอีก1เซตที่สามารถใช้แอม1แท่นออกงานได้เลย ซึ่งเป็นลักษณะ2ทางนะครับ นำเสียงและ ลักษณะของการใช้งานเนี่ยอยากให้ เป็นคนลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองนะครับ ว่าสามารถ ที่จะ พอใจในน้ำเสียงที่มันออกมาไหม แต่ตรงนี้เราทำ power amp ที่สามารถขับ มันได้ออกมาให้สำหรับเป็นตัวเลือกที่คนที่จะใช้ในเซตที่ประหยัด นะครับ ในการลงทุนของ power amp เองนะครับ ซึ่งเซตขนาดนี้ จำนวนใบดอกเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมขนาดนี้ เราสามารถเอา1แท่นของ TK 8000 เอาไปขับได้นะครับ ซึ่ง TK เองมีสินค้าอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักเลย ก็เราเริ่มรุ่นตั้งแต่รุ่นใหญ่สุดของเราเพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ก็คือ TK 8000 นะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ความยาวและความยาวจะต่างกันนะครับ ความลึกก็2 U ครึ่งเหมือนกันนะครับความกว้าง2 U ครึ่งโทษครับ อันนี้เป็น TK 4000 นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ TK 4000 ของ TK Music เองเนี่ยครับได้ออกแบบมาเพื่อดอก 18 นิ้วข้างละ 4 ดอกนะครับ ก็คือแท่นหนึ่งรวม 8 ดอก 18 และ 21 นิ้วเนี่ยได้ข้างละ 4 นะครับ แล้วก็ TK Series 3000 นะครับ เพิ่งจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ สเปคของตัวนี้ออกแบบมาให้สามารถขับเสียงกลางดอก 12 นิ้วได้ข้างละ 6 ดอก ซึ่ง 1 แท่นของ TK 3000 เองจะขับได้ 12 ดอกนะครับผม ซึ่งนั่นหมายความว่าเรา test ผ่านด้วยการใช้ TK 3000 ขับ Armature 2 ใบต่อข้างได้แล้วนะครับ ซึ่งลักษณะก็คือหมายความว่า TK Series 3000 ที่จะเปิดตัวล่าสุดเนี้ย มันสามารถขับ Armature ได้ทั้งหมด 4 ใบต่อแท่นนะครับ แล้วก็ตัวเล็กรุ่นเล็กสุดนะครับ เราออกแบบมาเพื่อให้ขับเสียง ของมอนิเตอร์ ที่เคยใช้ก็ข้างละ 2 ใบนะครับ รวมถึงแท่นก็ 4 ใบ หรือว่าจะขับเสียงแหลมนะครับ ได้ เต็มที่ก็ข้างละ 3 ดอกนะครับ ก็รวมเป็น 6 ดอกนะครับ นี่คือสินค้าที่ TK มีอยู่ณปัจจุบันนะครับ ลักษณะของ body ก็จะเป็นนี่แหละครับ ความยาวมันจะต่างกันนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ยาว 24 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 21 นะครับ ตัวนี้ ถ้าจะไม่ผิด 19 นะครับ แล้วตอนนี้ตัวจะไม่ผิดน่าจะ10 10 16 นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทำรายละเอียดให้ดูอีกที ลักษณะของข้าวข้างหลังของ speakon ในการต่อนะครับ อุปกรณ์ที่ติดมาให้เป็นอ c เซสซอรี่พื้นฐานของ Power Amp เองก็ติดมาให้ครบนะครับ มี parallel นะครับ ผมแต่รุ่นก็มี parallel นะครับ มี speakon ดำแดงนะครับ มี speakon XLR ให้ทั้งหมดนะครับผม ครับผม ก็ยังไงวันนี้เราออกงานกันที่เขมราฐนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญมาพบกันได้นะครับ มีหลาย ๆ แบรนด์นะครับ เข้ามาร่วมรวมถึงลักย่าของพื้นฐานของชมรมเขมราฐเองก็มาร่วมเยอะนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวนำคลิป ในการ test กันเสียงที่ออกมาให้ฟังกันต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ